สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ พาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงครับวันนี้ครับ กระเพราถาดนี่ครับพระกับส่วนตัว <laughs> เฮ้ยบังสังล่า <laughs> ไปอยู่บ้างน้อยแล้วมันดิ
อืม บอกว่า
<laughs> นี่ครับ กินกระเพราถาด ถาดเป็นไงได้พี่น้องครับ กระเพราถาดร้านเด็ด ร้านดังครับ นี่ทางเลยไปใส่กับท่อนสารคามบ่
อ้าว
อืม
เมื่อตรงคำที่ดิน
งานบ่
เอาไว้เลย
เออนี่ครับ ตรงข้าม สำนักงานที่ดินครับจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้ยร้านกระเพราถาด อืม เมนูมากมายหลายอย่าง หน้าตาเป็นกระเจี๊ยบ กะเพราเนื้อ อืม อืม แซ่บดีท่อน ครับ อ่ากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องครับ เนี่ย หน้าตา เป็นน่ากินมาก อืม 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 โอ้ กินมาแล้วบ่เนี่ย หืมหิวข้าวบ่
นี่ก่อนเลย
<laughs> ครับ ทำงานครับวันนี้ครับ แวะทานข้าวเที่ยง อืม โอ้ไม่กินแล้วเลยตอน อืม อืมบรรยากาศ อืม ลูกค้ากำลังเข้าร้านครับพี่น้องครับ อืม อืมเมื่อไหร่วะเนี่ย หิวแห้ง มาครับมาครับพี่น้องครับ ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง อืม อืม
เริ่มเย็นเลย
อืม กำลังหนาว อืม อืม มาแล้วเบิ่นปะ เบิ่นปะเนี่ย
เอาละ ไม่ได้ปะ
พอแล้วว่าซั่น ดูกินท้องใหม่แล้วเตีย อืม นี่ครับเจ้า อืมจัดจานนะพี่น้อง อืมรสชาติเด็ดเลย อืม อืม บรรยากาศภายในร้าน อืมอืม กำลังทำ แม่ครัว รับออเดอร์มาแล้ว อืม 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 อ๋อเอาพี่น้องครับ อิ่มแปะแล้วครับอืมแต่ว่า <laughs> มันอะไรกับส่วนตัวเสืออยู่ไหม พูดได้มาเพื่อนเหรอ
เบิ่งตัวมึงยุ่มไหม
เอ้ยใจ
อืม
อืม ตัวยุ่งลูกค้าป่ะ
จะมาอยู่หันบ่หัว
เออลูกค้ามารับสาย เนี่ยมา รับซื้อยาเก้าครับพี่น้องครับ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วทำงานต่อครับ โอ้ บกล้ายางไปแล้วครับพี่น้องครับนะ
บ่แล้ว มาต้อนรับเรานะ
บกล้ายางไปแล้ว
บอกกี้ไปเสียงเลย้
เว ยมันขาบขาเอาแล้วนะ อืมกำลังโทรหาลูกค้าครับ
เอาหันดังคออะไรเงี้ยเหรอ
แถวบ้านดงล้านครับ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับทานข้าวมา เรียบร้อยแล้วครับว่างั้นครับ เหยียบจังหน่อย
เหนื่อยหนาวเรียนนะ
อืม นี่ละร้านนี้ละนะ
มันคือตัวทวีผ้านิด
โทรหาบ่รับสายลูกค้า โอเคครับพี่น้องครับ อย่าทำงานก่อนครับพี่น้องครับ ไปเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องพาขวัญครับพี่น้องครับสวัสดีครับ